สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะจับเป็นสูตร3ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะทุกครั้งก่อนที่เราจะวางสูตร สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร3ตัวบนนะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะแต่ไม่ทราบจะเดินต่อหรือเปล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สูตรนี้เนาะ อาจารย์ยกตัวอย่างให้นะคะ งวดแรกเลยนะงวดที่ออก3ตัวบนเนาะ446ข้างล่าง44นะคะเอาตามนี้เลย446 44นะคะ เราก็เอา สูตรที่1เนาะ สูตรแรกเราจะเอาหลัก10บนนะคะคูณด้วย2บวกหลักหน่วยบนบวก10ล่างบวก1คงที่ ทำการแกะสูตรเลยนะ4บวกกัน2ครั้งเป็น8นะคะอันนี้คือเลข8เห็นแบบนี้เลยเนาะ8บวก6เป็น14นะ4กับ4ก็เป็น8และ8บวก1คงที่เป็น9ตัวแรกได้เลข9นะบวก1เป็น0นะ สูตรที่1ได้9กับ0สูตรที่2นะคะใช้ร้อยบน คูณด้วย2บวกกับ หน่วยบนนะคะเอา2ตัวนี้บวกกันก็คือ4 2เป็น8ตรงนี้เลข8 8กับ6แล้วก็เป็น14 4บวก1เป็น5นะคะก็ได้4กับ5ในสูตรที่2ส่วนสูตรที่3ใช้ร้อยบนคูณ3นะคะ4 3เป็น12บวกกับ6 3นะคะหน่วยบนนี้เอา3ครั้ง6 3ก็เป็น18เราก็เอา2กับ8บวกกันได้10 0นะคะบวก1ได้1เราก็จะได้สูตรที่3 0กับ1จับนะคะ940 941 950 951นะแล้วก็040 041 050 051เราจะได้ทั้งหมด8ชุดนะคะ8ชุด อันนี้จะเป็น8ชุดตรงนะคะ วงเล็บไปแล้วกันนะมี8ชุดนะคะเวลาเราไขว้กันแล้วจะได้ทั้งหมด8ชุดตามตัวอย่างนี้เลย สำหรับออกมาที่446ใช่ไหม แล้วงวดต่อมาก็คือ951นะคะเราก็จะเอา951กับ63นี่มาตั้งนะคะก็คือ951ออกมาแล้วนะ951 เราจะเอา951นะคะข้างล่างเอา63มาตั้งก็มี951อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นงวดแรกเลยที่เป็นตัวอย่างนะคะก็ถูกไปนะคะ ต่อไปงวดที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอาตัว951มาตั้ง แล้วก็63 951 63 951แล้วก็63ทั้งหมด3สูตรนะคะ มาดูสูตรแรกเลย หลัก10คูณกัน2ครั้ง5 2เป็น10นะได้0 0บวกกับตรงนี้เลข1นะคะได้1 1บวก1คงที่ เป็น2 2ก็6ตัวนี้นะเป็น8นะคะก็อันนี้0ใช่ไหม1กับ6เป็น7เป็น8ได้8นะคะ8บวก1เป็น9สูตรแรกได้8กับ9สูตรที่2ก็ทำ9 2เป็น18 8ตรงนี้เป็นเลข1ไง8กับ1บวกกันก็เป็น9 9บวก1เป็น0นะ สูตรที่3 9คูณกัน3ครั้ง9 3เป็น27 1คูณกัน3ครั้งได้3เอา7กับ3บวกกันเป็น10นะได้0 0บวก1ได้1เราก็จะได้เป็น8 9 0 8 9 1 9 9 0 9 9 1 9แล้วก็เป็น9เอา9 9 0 9 1แล้ว9 0 0แล้วก็9 0 1ก็จะได้ทั้งหมดตามนี้นะ8ชุดนะคะ8ชุด ผลออกนะคะจาก951นะ951ก็จะเป็น900แล้วก็14นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอา900กับ14นี้มาตั้ง ออกมานะตรง990นะ ก็จะเจอชุดนี้นะ990 8ชุดตรงนะคะ2งวดนะที่เข้าตรงนะคะ งวดแรกก็951ใช่ไหม951งวดที่2ก็99แล้วก็0โอเค ตามนี้เลย ต่อมานะคะงวดที่3ก็คืองวดที่แล้ว ทำการตั้งตัวสูตรก่อนนะคะคือ990เนี่ยกับข้างล่างออกที่14ค่ะ ตรง990นะ990แล้วก็ข้างล่างออก14เมื่อกี้ให้อาจารย์ให้ดูนะแล้วเรามา แกะสูตรแรกก่อน92เป็น18 8บวก0ได้0บวก1เป็น9 9บวก1ตัวนี้นะเป็น10ได้0 0บวก1ได้1ได้0กับ1กับสูตรที่1สูตรที่2 92เป็น18บวก0ตรงนี้ ไม่มีแล้วนะ8กับ0บวกกันก็ได้8บวก1เป็น9สูตรที่3 9 3ครั้งเป็น27แล้วก็0บวกกัน3ครั้งก็ได้0เอา7กับ0นี่บวกกันนะคะก็ได้7 7บวก1เป็น8นะเราก็จับเลย0 8 7 0 8 8 0 9 7 0 9 8ทัดแรกนี่นะคะต่อไปก็เอา1 8 7 1 8 8 1 9 7 1 9 8นะก็ได้บรรทัดที่2นี่ผลที่ออกมานะคะคือของงวดที่แล้วเลยนะ เราก็จะเอาตัวนี้นะ0 9 7กับ9 1นี่มาตั้งนะงวดต่อไป ตามนี้เลยเนาะก็คือ097อยู่อย่างนี้ ถ้าเดินต่อแบบนี้ก็ดีนะถ้าเกิดใครชอบก็ลองกันไว้เลือกไว้สักชุด2ชุดนะคะ ไม่ต้องเลือกทั้งหมดนะเรามีวิธีการเลือกอยู่นะคะอันนี้ก็เป็น097นี่นะคะ097 3งวดแล้วนะคะให้แคปหน้าจอไว้นี่นะคะ3งวดนี้ ต่อมาเนาะจะเป็นงวดที่เราจะใช้จริงเรามาทำด้วยกันนะคะอาจารย์เบิ้ลขึ้นหน่อยเนาะ เวลาลงไปมากๆมันจะจืดๆไปนะสีมันปรับตามกล้องนะคะท่านผู้ชมกล้องมันปรับมันก็ปรับตามเนาะตามนี้3งวด3งวดตรงๆเลยนะคะตรงนี้เนาะยังไม่ได้ใส่สี ทำเหมือนกันนะ นี่มาแกะงวดที่เราจะใช้นะคะก็คืองวดที่4ตามนี้เลย เราก็ต้องตั้งก่อนนะคะ097กับ91ที่ออก ตรงนี้เราใช้2ครั้งนะ92ก็เป็น18ใส่เลข8ไปเนาะ92 18อันนี้เป็นเลข7เหมือนเดิม7กับ8ก็เป็น15เดี๋ยวก่อนนะ9เดี๋ยวอาจารย์ดูนะ10 2ครั้งไหม2แล้วก็หน่วยครั้งหนึ่งแล้วก็10ล่าง เดี๋ยวลองดูก่อน9 2เป็น18อันนี้เป็น7อันนี้ก็เป็นเลข9 9กับ1นะคะ9กับ1ก็เป็น10หมดไปนะ2ตัวนี้หมดไปแล้วนะ เหลือ7กับ8เป็น15ได้เลข5 5บวก1เป็น6เนี่ย ถูกต้องเนาะ ต่อมาอันนี้ก็2ครั้ง0ก็ได้0เหมือนเดิมนะ0คูณ2ได้0กับ7 0กับ7ก็ได้7บวก1ก็เป็น8อันนี้0 3ตัวเลยก็ได้0 0คูณ3ได้0 7 3เป็น21ได้1เอา0กับ1บวกกันอันนี้ก็0กับ7บวกกัน0กับ1บวกกันก็ได้1 1บวก1เป็น2 0กับ7ก็ได้7 7บวก1ก็เป็น2อันนี้ก็ได้5กับ6นะ ตามนี้แล้วเราก็ไขว้5 7 1ในตัวนี้นะ5 7 1 5 7 2ตัวนี้นะคะ แล้วก็5 8 1ตัวนี้5 8 2ตัวนี้6 7 1ตัวนี้6 7 2ตัวนี้6 8 1ตัวนี้6 8 1ตัวนี้6 8 2ตัวนี้ครบแล้วมีทั้งหมด8ชุด เขียนอย่างนี้แล้วเนาะ 8ชุดตรงนะ ที่ผ่านมานะเพราะเราทำให้มันตรงนะคะมันก็ จะมาหรือเปล่าอันนี้อาจารย์ไม่ทราบได้จริงๆนะคะท่านผู้ชมลองดูเนาะ แล้วนี่ถ้า สูตรครบบนนะ มหาลาภมันจะไม่มีโนเนาะเขียนไว้เลยนะ8 9ถ้าเดินต่อนะ จัดหมดนี่ก็ได้เนาะแต่ที่เราเอา มหาลาภเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทราบอะไรนะมหาลาภนี่8กับ9นะ ไม่มานะ8 9ก็จะตรงนี้ก็จะมีเลข8 1 2 3 4เอาไปละนะคะ แล้วส่วนที่เหลือของมหาลาภก็จะอยู่ในนี้เลยนะคะ แล้วแนวทางหลักตัววิ่งนะ วิ่งบนตัวเดียว วิ่งบนนะคะอาจารย์เคยสอนไปสู่ระยะ สั้นนิดนึงนะไม่ยาวมากจะได้ที่เลข7นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์จะวางให้อีกสักสูตรหนึ่งว่ามันจะได้เลขอะไรนะคะ มันจะยาวกว่าสูตรที่อาจารย์วางสอนไปให้นะ อันนั้นจะได้ที่7เนาะพอจำได้ก็จะมีเลข7อยู่ตรงนี้นะ อันนี้8ก็เหลือ7ตัวนี้ อันนี้1กับ2ก็ไม่ทราบตัวไหนก็เลือกไว้หมดเลยก็ได้เพราะมันไม่ได้เยอะอะไรนะคะแล้วก็5กับ6เราลองมาเช็คว่าทั้งหมด4ตัวนี้อันไหนมีอมตะ อมตะนะตลอดชีพ9 2 5อาจารย์บอกก่อนนะคะว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะไม่ใช่ว่าจะเป็นถึงอมตะก็หลุดได้นะคะก็คือ9 2 5ตรงนี้9 2 5ถ้ามหาลาภเอาอยู่นะคะ9ก็จะถูกตัดไปฮะ อันนี้ก็จะเหลือ2กับ5อะไรที่ติด2 5เอาเก็บไว้นะคะ งวดที่4นะ9 2 5นะเห็นอยู่แวบๆตรงนี้นะ ทำงี้ก็ได้ยกมาให้ตรงนี้นะ9 2 5จะได้เห็น คืออมตะนะ มันล้นจอไปเนาะถ้าน้อยกว่านี้มัน ดูไม่ค่อยดีนะคะมันดูไม่ค่อยเห็นจะมี2กับ5อันนี้5 7 1มีเลข5มีเลข7แล้วมีเลข5โอเค เลือกนะคะ ไม่ต้องเลือกทั้งหมด8ชุดนี้นะเลือกเฉพาะเท่านี้แล้วก็ไปหาจุดอื่นด้วยนะคะ5 7 1นะ5 7 2 5 7 2อ้าวไออมตะนี้มีโอกาสมาได้ถึง2ตัวนะอันนี้ก็เลือกนะคะ มาได้ถึง2ตัวติดทั้ง5ทั้ง2เลย ต่อไป6 7 1อันไม่ติด9 2 5เนาะไม่ติด9 2 5อันนี้จะชอบที่7กับ2หรือ5นะคะ อันนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม ไม่มีเนาะเดี๋ยวจะใส่กรอบให้หน่อยก่อนแล้วใส่เป็น เผื่ออมตะหลุดนะท่านผู้ชมเราไม่ทราบอมตะนี่มันจะเข้าหรือมันจะหลุดเพราะว่ามันก็เคยหลุดไป1ครั้งแล้วที่ตั้งแต่อาจารย์ทำตัวอย่างให้ชมนะ อันนี้คือไม่ติดอมตะก็เป็นตัวกันตัวรองไปเนาะ ต่อไปตัวที่3 1 2 3ตัวที่4 6 7 2มี7มี2มี7มี2นะตัวนี้ เลือกไปเลย ตามนี้ ไม่มีใครทราบนะคะชอบค่อยจัดนะไม่ชอบก็ให้ชมผ่านๆไปนะคะไม่มีใครไปบังคับใจใครได้นะอาจารย์มีหน้าที่ทำให้ดูเฉยๆไม่จำเป็นต้องเข้านะคะแล้วหรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับ FC ที่กดติดตามนะอาจารย์ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ FC นะคะที่วันนี้นะ ได้นะคะ บริจาคก็ว่าง่ายๆนะปากกามาให้อาจารย์นะคะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะ จาก FC นะคะของทางช่องอาจารย์นี่บริจาคตรงนี้มาอาจารย์ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะมีตอนนั้นห่อมาอย่างดีเลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะตามนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะคะ ตามนี้เนาะ อาจารย์ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกท่านนะที่รักอาจารย์นะคะ บางท่านให้หวยถูกก็ว่าดีให้หวยไม่ถูกก็ว่าไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะบางคนเขาไม่สนใจเรื่องหวยถูกไม่ถูกนะคะเขาสนใจความตั้งใจของคนทำมากกว่านะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบ6กับ7ก็ลองเอา7กับ2ถ้าตัด2ตัวนะคะก็จะเป็น7 1 7 2นี่2ตัวนะ ใครไม่งกก็ลอง2ตัวนี้ลองดูนะคะ7 1 7 2มาได้หมดนะคะเพราะอมตะนี่มันมาได้ทั้ง110หน่วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอตีเส้นนิดนึงนะ ได้เรียบร้อยเนาะอมตะตลอดชีพแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้นะคะ2ตัวเนาะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ อยากจะวางให้อีกสักสูตรหนึ่งก็คือครบล่างนะคะอีกหนึ่งสูตรที่อาจารย์ค้นพบเจอหาต้องนานนะกว่าจะเจอมันเป็นสูตรที่หลุดไปแหละแต่มันกลับมาเข้านะมันเดินประมาณ 3-4 งวดได้นะคะเดี๋ยววางให้ชมแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ฝากสูตร3ตัวบนไว้แต่เพียงแค่นี้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ